ก็ตอนนี้ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยเนื่องจากการล็อกดาวน์นะครับมันก็เลยทำให้ธุรกิจที่เกี่ยวข้องนะครับมันก็เกิดสภาวะการที่แบบว่าขาดสภาพคล่องเงินสดนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะขอกู้ได้นะครับตอนนี้เหมือนกับว่าทางรัฐบาลอเมริกาเองหรือแม้กระทั่งทั่วโลกรวมถึงของไทยด้วยเนี่ยใส่เงินกู้เข้ามาแต่ปรากฏว่าพอไปขอกู้จริงๆเนี่ยมันกลับกู้ไม่ได้นะครับติดเงื่อนไขเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับอย่างในอเมริกาในอังกฤษเองเนี่ยถ้าจะขอกู้เนี่ยได้เฉพาะแบบพวกลูกค้าเดิมๆของเขานะครับแล้วเขาก็มี list อยู่แล้วที่จะให้กู้หรือไม่ให้กู้ดังนั้นธนาคารเนี่ยเขาก็ประเมินแล้วว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยบริษัทที่อยู่ในเครือข่ายที่มีความเสี่ยงต่อการล้มละลายเนี่ยเอ่อเขาก็จะไม่ปล่อยวงเงินกู้เพิ่มขึ้นเพราะก็จะทำให้ธนาคารเขาเสี่ยงไปด้วยมันก็เลยกลายเป็นว่าเราจะเห็นได้ว่าทางด้าน เจ ซี Penney เนี่ยเริ่มต้นก่อนที่ดังๆเลยนะครับแล้วก็ขาดสภาพคล่องเงินสดเฮิร์ตซึ่งไม่ได้อยู่ในเรดาร์ของใครเลยนะครับแล้วก็ที่เกี่ยวข้องมากที่สุดจนกระทั่งแบบช็อกโลกก็คือว่าในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเฟดเพิ่งเข้าไปซื้อนะครับตัว ตราสารหนี้นะครับผ่านกองทุน อี ที เอฟ นะครับแล้วก็ปรากฏว่ากองทุน อี ที เอฟ ที่เฟดไปซื้อเนี่ยกลายเป็นว่ามีหุ้นกู้ของ เจ ซี Penney อยู่ด้วยในนั้นนะครับ
อ้าว
มันก็เลยกลายเป็นว่าการที่เฟดเอาเงิน พิมพ์เงินเข้าไปแล้วไปซื้อตัวหุ้นกู้ตรงนี้เนี่ยอยู่ๆหุ้นกู้เกิด default ขึ้นมันก็เลยเกิดคำถามว่าเอ๊ะแล้วค่าเงินดอลลาร์ที่ต้องไปซื้อ corporate bond ไปซื้อ junk bond เนี่ยมันมีความเสี่ยงที่สูงอยู่ในนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าแล้วในอนาคตเนี่ย credit rating ของ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับเราจะเห็นได้ว่าตั้งแต่กลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยค่าเงินดอลลาร์มีแนวโน้มอ่อนตัวลงนะครับแล้วก็ค่าเงินในยุโรปเนี่ยก็มีแนวโน้มในการอ่อนตัวลงเพราะว่า ไอ้ปกติเนี่ยเงินเนี่ยเวลาที่จะพิมพ์ได้เนี่ยก็คือว่าทางกระทรวงการคลังสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาจะพิมพ์ตราสารหนี้ยาวกลางสั้นแล้วแต่นะครับแล้วก็เฟดเนี่ยก็เข้ามาซื้อพอซื้อเสร็จปุ๊บเขาก็จะพิมพ์เงินตรงนี้แหละครับใส่เข้ามาในระบบธนาคารธนาคารก็จะเอาไอ้เงินที่ถูกแบ็คด้วยตราสารหนี้เนี่ยพิมพ์เข้ามาระบบนี้จะเหมือนกันทั่วโลกเลยเพียงแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมันถูกพิมพ์ด้วย ตราสารหนี้ของภาครัฐบาลนะครับของแต่ละประเทศแต่รอบนี้มันไปยิ่งกว่านั้นก็คือว่าไปซื้อ mortgage backed security ไปซื้อ junk ไปซื้อ corporate bond ไปซื้อ junk bond เราปรากฏว่าไอ้เนี่ยมันเกิดการช็อกขึ้นก็คืออยู่ๆเฮิร์ตเนี่ยซึ่งซึ่งไม่ได้อยู่ในเรดาร์เลยนะครับว่าเขาจะเข้าสู่สภาวะล้มละลายเนี่ยก็เกิดเข้าสู่สภาวะล้มละลายทีนี้ตัว mortgage backed security เนี่ยก็มีความกดดันอีกนะครับคุณเฉลิมชัยเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ย student loan นะครับ credit card นะครับแล้วก็ การผ่อนรถยนต์นะครับแล้วก็ สามเฉพาะสามตัวนี้มีแนวโน้มว่ามีหนี้เสียเนี่ยประมาณหนึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบ billion นะฮะก็คือประมาณหนึ่งร้อยเอ่อหนึ่งแสนแปดหมื่นล้านเหรียญนะครับอันนี้กำลังมีความเสี่ยงว่ากำลังถูกสคริปต์ก็คือไม่มีการชำระหนี้ในเดือนเมษาที่ผ่านมาแล้วก็มีบ้านอีกประมาณสองล้านหลังในอเมริกาซึ่งเกี่ยวพันกับ Mortgage Backed Security ที่สหรัฐอเมริกาเข้าไปซื้อเนี่ยนะครับกำลังถูกสคริปต์ก็คือไม่มีการชำระเงินในช่วงที่ผ่านมาดังนั้นเนี่ยอันนี้มันเป็นผลกระทบในเดือนที่หนึ่งนะครับตัวกระทบมากๆเนี่ยจะต้องดูในเดือนที่สามนะฮะคือถ้าพ้นเก้าสิบวันไปแล้วเนี่ยแล้วทางธนาคารหรือทางฝ่ายที่ให้เช่า ที่ที่ปล่อยกู้ทั้งหลายเนี่ยไม่สามารถที่จะได้รับเงินกู้เข้ามาหรือเจรจาประนอมหนี้อะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้ก็มีแนวโน้มเป็นหนี้เสียด้วยเงินดอลลาร์เลยกำลังถูกตั้งคำถามขนาดใหญ่ในอเมริกาเลยนะครับว่าจริงๆดอลลาร์เนี่ยมันมีมูลค่าที่แท้จริงเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมตอนนี้ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่ามากขึ้นนะครับแล้วกองทุนขนาดใหญ่ในโลกเนี่ยก็ได้เงินที่พิมพ์ผ่านเอ่อ Federal Reserve ซึ่งเราจะเห็นระบบตอนนี้กันชัดแล้วว่าเฟดพิมพ์เงินแล้วก็ใส่เข้าไปซื้อกองทุนตราสารหนี้นะครับจริงๆเนี่ย พอ ธนาคารเนี่ยก็จะกู้ระยะสั้นระยะกลางระยะยาวจากเฟดมานะครับแล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็เอามาปล่อยกู้ให้กับ hedge fund ให้เอากองทุนต่างๆเนี่ยเอาไปเก็งกำไรทั่วโลกงั้นเราจะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยบางทีก็ขึ้นในขณะที่ เขาก็จะเรียกว่า Main Street เนี่ยนะครับ เขาเรียกอะไรขายของไม่ได้นะครับยอดขายไม่ดีมีแนวโน้มที่จะล้มละลายแต่ว่าตัว Wall Street เนี่ยกลับขึ้นเพราะว่าเงินเนี่ยมันถูกพิมพ์พิมพ์พิมพ์เข้ามาแต่ไปเปิดปล่อยกู้ให้ Main Street ไม่ได้แต่ตัว Wall Street เองเนี่ยได้รับเงินเข้ามาแบบมหาศาลมากนะครับแต่คำถามว่าจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ที่จะประคองประคองทุกสิ่งทุกอย่างที่ถ้าหากว่าตัว Wall Street เอ่อตัว Main Street ไปไม่ได้เนี่ยก็ประมาณการกันว่าน่าจะใช้ประมาณมากกว่าแปดสิบล้านล้านเหรียญซึ่งเฟดพิมพ์ได้อย่างมากตอนนี้ก็ได้ไม่เกินอีก
โอ้
สามสี่ ล้านล้านเหรียญนะครับอันนี้ก็ก็กลายเป็นว่าความเสี่ยงในระบบของการถือดอลลาร์เนี่ยมันเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับประกอบกับว่าในช่วง สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณทรัมป์ก็ไป ไปจัดการกับลูกค้ารายใหญ่ตราสารหนี้ก็คือประเทศจีนนะครับประเทศจีนถือตราสารหนี้ของอเมริกาอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านเราก็บอกว่าจะไม่จ่ายดอกเบี้ยแล้วก็จะไม่คืนเงินกับจีนปรากฏว่าทางรัฐบาลจีนโดยทางด้าน พี บี โอ ซี ธนาคารกลางจีนนะครับก็มีการทยอยขายออกมาอย่างเรื่อยๆนะครับแบบต้องใช้คำว่ารีนขายออกมามันก็เลยทำให้ตัวพันธบัตรอเมริกาซึ่งต้องมีการประมูลใหม่เพิ่มขึ้นแล้วก็ ของเก่าก็ถูกขายออกมามันก็เลยทำให้ demand กับ supply ตอนนี้เนี่ยมันมันเกิดตั้งคำถามว่าเอ๊ะแล้วใครเป็นคนรักษาสภาพคล่องซึ่งอเมริกาก็ต้องการลูกค้าในการซื้อตราสารหนี้เยอะขึ้นแต่คนจะต้องการซื้อตราสารหนี้อเมริกาเนี่ยกลับน้อยลงนะครับอันนี้คือสภาวะที่กำลังเกิดขึ้นนะครับ
โอ้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสามเรื่องที่มันผูกกันพอสมควรนะฮะเดี๋ยวผมขอขอ
อืม
ครับ
อนุญาตถามตรงนี้ก่อนนะครับคือตอนนี้เนี่ยเฟดมีการอัดฉีดเม็ดเงินก็จริงนะครับให้ธนาคารต่างๆแต่ธนาคารต่างๆไม่กล้าที่จะปล่อยกู้บริษัทล้มละลายเหรอครับอาจารย์ครับ
เออเขาไม่กล้าปล่อยกู้จนต้องทำให้บริษัทล้มละลายอะครับคุณเฉลิมชัยเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยเหมือนกันทั่วโลกเลยนะครับแม้กระทั่งบ้านเราเนี่ยคนที่กำลังต้องการเงินเนี่ยกลับขอกู้ไม่ได้นะครับแบงก์ก็ขึ้นเป็นแบบเหมือนจะเป็นแบ็คลิสต์เลยอย่างเช่นกลุ่มธนาคารกลุ่มท่องเที่ยวนะครับกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับสายการบินกลุ่มที่อะไรลักษณะแบบนี้ที่ผลกระทบจากการล็อกดาวน์เนี่ยพวกนี้แบงก์ก็จะไม่ปล่อยยิ่ง เอส เอ็ม อี เนี่ยโดยเฉพาะในอเมริกาเนี่ยพวกร้านค้านะครับที่จะช่วย เอส เอ็ม อี เนี่ยปรากฏว่าพอถึงเวลาปล่อยกู้ก็ไม่ไม่เขาก็ไปขอกู้ไม่ได้เพราะแบงก์ก็กลัวความเสี่ยงตรงนี้นะครับเพราะความเสี่ยงเดิมที่ปล่อยกู้เนี่ยมันก็มากอยู่แล้วเราจะไปปล่อยกู้เพิ่มในธุรกิจที่มีความเสี่ยงแบงก์ก็ยิ่งเสี่ยงเข้าไปอีกแบงก์ก็เลยไม่ปล่อยกู้ไปเคลียร์ของเก่าก่อนดีกว่ากลายเป็นว่าเงินเนี่ยไป stuck อยู่ที่แบงก์เนี่ยครับ
อ๋อ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีอีกหลายบริษัทนะฮะ disrupt แต่แต่ Hertz นี่มันคือ มันคือขนส่งอะฮะมันคือโลจิสติกที่ที่ที่มันยังสามารถที่จะไปได้หน่อยนึงอะนะครับเออก็ก็ก็เลยงงๆอยู่ว่าอย่างนี้มันก็ เราก็ไม่สามารถดูได้ใช่ไหมครับว่าธุรกิจโดน disrupt แล้วแบงก์จะไม่ปล่อยบางทีมันก็อาจจะมีธุรกิจอะไรที่ที่ที่แบงก์เกิดความกังวลต่อเนื่องไปอีกหลายบริษัทเลยถูกไหมฮะอาจารย์ฮะ
ใช่ใช่ครับเพราะในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมันถูกอัดฉีดเงินเข้าสู่ทางด้านอ่าทางด้านธุรกิจเนี่ยค่อนข้างเยอะดังนั้นคนเนี่ยถ้าเราเห็นโครงสร้างของ Hertz เนี่ยมันกระจายไปทั่วโลกเลยนะครับแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยใช้โมเดลของการที่ว่าสร้าง asset balance sheet นะครับคุณเฉลิมชัยก็คือไปกู้แล้วก็เปิดบริษัทเพิ่มแล้วบริษัทที่เพิ่มเนี่ยก็ไปซื้อสินทรัพย์ที่อย่างของ Hertz เนี่ยก็ถือว่าซื้อรถซื้อรถมาแล้วก็ บางแห่งก็ใช้วิธีเช่ารถเพื่อมาปล่อยเช่าต่อด้วยนะครับ
อืมครับ
แล้วก็ เงินทุกอย่างก็หมุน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 ไปเรื่อยๆแล้ว asset balance sheet มันก็ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆครับดังนั้นมันโตด้วยการสร้าง asset balance sheet ไปขอกู้แล้วก็เอาเงินมาสร้างต่อเอาเงินไปขยายต่อเอาเงินไปขยายต่อทั้งหมดเนี่ยมันคือมันคือสร้างเขาเรียกว่าเป็น debt complex เกิดขึ้นดังนั้นตัวที่มีปัญหาของ debt complex เนี่ยมันจะเกิดขึ้นต่อเมื่อพวกอัตราดอกเบี้ยนะครับที่จะต้องจ่ายนะครับพอถึงครบกำหนดไม่มีเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าพอขอสภาวะเข้าสู่ล้มละลายปุ๊บ มันเราจะเห็นนะฮะว่าแค่ปิดปิดเมืองประมาณสักเดือนกว่าๆสองเดือนเนี่ยสภาพคล่องเงินสดหายหมดเลยคนตกงานปลดงานเนี่ยอันนี้คือคือทุกอย่างอยู่ได้ด้วยเงินหมุนอย่างเดียวเลยนะครับพอทุกอย่างหยุดหมุนเนี่ยมันเลยเป็น impact ต้องใช้คำว่าเป็น impact ที่เกินเกินกว่าทุกคนจะประเมินกันว่ามันจะถึงจุดนี้ได้อย่างรวดเร็วแบบไม่รู้ตัวครับแม้ขนาดกองทุนไว้เนี่ยร่วงลงมาเหลือหกเหรียญเท่านั้นเองนะครับ
ครับ
ภายในเวลาเพียงแค่แป๊บเดียวเลยเพราะว่าอยู่ๆสภาวะเข้าสู่ภาวะล้มละลายไปเลยครับแล้วตอนนี้กำลังจะเป็นอีกหลายเจ้ามากเลยนะครับทั้งในยุโรปแล้วก็ทั้งในในอเมริกาด้วยนะครับ
อืม ครับ ครับครับ โอ้โอ้น่ากังวลอยู่นะครับทีนี้ผมขอถามนิดนึงเผอิญว่าวันนี้เนี่ยเม็ดเงินมันอัดสู่แบงก์แต่แบงก์มันไม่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 ไปจัดให้ให้ให้กับเอกชนที่ใกล้ล้มละลายนะครับทีนี้คำถามนั่นก็คือว่าพอเขาล้มละลายแล้วเนี่ยมันจะกลับมาสู่แบงก์ไหมครับหรือว่าไม่เพราะว่าแบงก์มีเงินอยู่พอสมควรอยู่
มันจะกลับไปทั้งสองฝั่งเลยนะครับก็คือทั้งผู้ถือหุ้นกู้ด้วยแล้วก็วงเงิน โอ ดี ที่อยู่ในธนาคารด้วยนะครับเพราะว่าทุกบริษัทเนี่ยจะทำเหมือนกันหมดก็คือไปขอวงเงินนะครับสภาพคล่องในธนาคารแล้วก็ถ้าใครมีศักยภาพออกบอนด์ได้ก็จะต้องมาออกนะครับ คุณเฉลิมชัยจะเห็นว่าเอายกตัวอย่างง่ายๆเลยว่าการบินไทยอยู่เกิด เหตุการณ์ที่ว่าจะต้องปรับโครงสร้างเนี่ยปรากฏว่าหนี้ สองแสน กว่าล้านเนี่ยก็กระทบกองทุน ที่เราเรียกพวกกลุ่มสหกรณ์ที่เข้ามาซื้อตราสารหนี้เนี่ยไปแปดสิบกว่าแห่งยังไม่รวมกองทุนตราสารหนี้ที่ไปซื้อพันธบัตรเอกชนซึ่งคำถามว่ามันผิดที่กองทุนไปซื้อไหมก็ก็คุณก็เป็น investment grade มีรัฐบาลรองรับใครจะรู้ว่าเกิดเฉพาะช่วง crisis แบบที่อยู่ๆทุกอย่างมันเกิดหยุดหยุด stuck แบบนี้นะครับโดยที่ทุกฝ่ายเนี่ยอันนี้ก็ต้องยอมรับก่อนว่าไม่เคยรู้เลยว่าอยู่ๆมันจะต้องถูก freeze แล้วสภาพคล่องเงินสดจะหายไปนะครับที่เขาบอกว่า cash is a king เนี่ยตอนนี้สำคัญมากก็คือว่าเงินที่เข้ามาหมุนในบริษัทเนี่ยเมื่อมันไม่หมุนเลยเนี่ยมันเกิดสภาวะแบบนี้เลยนะครับ
อ๋อครับครับครับทีนี้มาอีกเรื่องหนึ่งที่อาจารย์เน้นย้ำสำคัญเลยก็คือว่ามันส่งผลกระทบแม้จะเป็นทางอ้อมก็ตามเอ่ออันนี้มันเป็นปัญหาหนักแค่ไหนฮะอาจารย์ฮะ
เอ่อหลังจากนี้เนี่ยเฟดคงจะต้องพิมพ์เงินซื้อเข้าไปอีก เยอะกว่านี้อีกนะครับโดยเฉพาะใน quarter ที่สามนะครับเพราะว่าตอนนี้ทุกคนถือถือกองทุนถืออะไรพวกนี้กันหมดเลยนะครับคุณ เฉลิมชัยแต่ทุกคนตอนนี้กำลังต้องการเงินสดเพิ่มดังนั้นเขาจะเทขายกองทุนพวกนี้ใช้คำว่าทยอยขายก่อนในช่วง stage ที่หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นพอเมื่อ stage ที่หนึ่งเนี่ยเมื่อเขาทยอยทยอยขายเนี่ยกลายเป็นว่าทุกคนต้องเปลี่ยนมาถือ cash แต่ cash เนี่ยไม่มีเพราะอะไรครับยกตัวอย่างง่ายๆคุณเฉลิมชัยมีเงินอยู่สัก ล้านหนึ่งนะครับแล้วไม่รู้จะเอาเงินล้านหนึ่งยังไงพอเดินไปธนาคารธนาคารก็บอกเออคุณเฉลิมชัยมาซื้อตราสารหนี้สินะครับผมเป็นบริษัท A ผมออกตราสารหนี้ระยะสั้นในกองพันธบัตรก็คุณเฉลิมชัยก็มาซื้อตราสารหนี้โดยที่ไม่รู้ว่ามีของผมหรอกแต่ว่าตอนสภาวะปกติไม่ได้เกิด crisis เนี่ยสภาพคล่องมันสูงถูกไหมครับแต่ตอนนี้คุณเฉลิมชัยเริ่มไม่แน่ใจแล้วเนี่ยถ้างั้นถอนเงินล้านหนึ่งเนี่ยมาไว้ในบัญชีเงินสดดีกว่าปรากฏว่าก็ถอนเงินล้านหนึ่งออกไปพอผมครบกำหนดโลเนี่ยผมมีหน้าที่อย่างเดียวเลยคือผมจะต้องเอาเงินล้านหนึ่งเนี่ยมาคืนกองทุนนะครับเพราะเพราะอะไรครับเพราะว่า demand ในกองทุนเนี่ยไม่มีคำถามแล้วผมเนี่ยจะไปหาเงินล้านหนึ่งเนี่ยจากไหนมาคืนถ้าผมไปขอกู้ธนาคารผมก็จะกู้ธนาคารมาคืนกองทุนได้ถูกไหมครับแต่คุณเฉลิมชัยถอนเงินไปเรียบร้อยละแต่ปัญหาคือตอนเนี้ย ผมไม่สามารถจะหาเงินที่จะจะเรียกอะไรนะไปตายเอาดาบหน้าต่อไปได้อันนี้ก็คือก็คือมันผูกกันเป็นลูกโซ่แบบนี้ครับเราลองนึกสภาพว่าถ้าผมเอาเงินล้านหนึ่งไปซื้อสินทรัพย์เลยอย่างเช่นไปซื้อรถให้กับบริษัทแล้วปรากฏว่าถ้าผมจะจะต้องเอาเงินล้านหนึ่งมาคืนไปขอกู้ธนาคารไม่ได้ซื้อรถมาล้านหนึ่งผมต้องไปขายเจ็ดแสนผมก็ต้องขายปรากฏว่าเงินก็หายไปสามล้านดังนั้นเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่ารูปแบบของการขาดสภาพคล่องเงินสดเพราะทุกคนถือ asset กันหมดหรือถือ ไอ โอ ยู กันหมดนะครับอันนี้คือสิ่งที่ธนาคารเลยเวลาที่เศรษฐกิจมันไม่หมุนเอ่อเราจะจำได้นะคุณจอร์จโซลอสเคยพูดในวิกฤตปี สองพันแปด เนี่ยว่าถ้าดนตรีมันเล่นช้าลงเนี่ยในที่สุดเนี่ยพอดนตรีจบเนี่ยทุกอย่างก็จะหยุดสนิทเลยอันนี้คือสิ่งที่ เราอ่ะอยู่กับทุนนิยมแต่เราไม่เคยเข้าใจเลยว่าทุนนิยมเนี่ยรูปแบบของการหมุนของเงินเนี่ยมันมีความสำคัญมากที่สุดเลยก็เปรียบง่ายๆว่าอยู่ๆเลือดแดงในเส้นเลือดของคุณเนี่ยมันหายแล้วมันก็หยุดหมุนหัวใจมันก็จะหยุดเต้นด้วยถูกไหมครับอันนี้คือภาพหลักๆเลยของการหมุนของเงินนะครับ
ครับครับครับเพราะฉะนั้นอาจารย์มองภาพว่าเอาล่ะเฟดก็ต้องก็ต้องอัดมาอีกอ่ะก็ต้องอัดมาช่วยอีกอ่ะแล้วถ้าเกิดว่า
ครับ
ภาคธุรกิจ real sector มันมันล้มจริงๆเนี่ย แปดสิบล้านล้านเนี่ยนะฮะน่าน่าที่จะได้เห็นถูกไหมฮะอาจารย์ฮะ
เออผมคิดว่าใน
หรือเป็นไปไม่ได้
ตั้งตั้งตั้งแต่เนี้ยคือเฟดจะพิมพ์ถึงขนาดนั้นเนี่ยคำถามว่าแล้วมูลค่าดอลลาร์ที่แท้จริงเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเอ่อในโลกเลยถ้ารวมตลาดทุน กับตลาดตราสารหนี้นะครับคุณเฉลิมชัยมันมีเป็นมูลค่าเงินสดเนี่ยอยู่ประมาณสามร้อยล้านล้านเหรียญโอเคมันไม่มีใครจะขายหรือเกิดอะไร เอ่อสามร้อยล้านล้านเหรียญเนี่ยมันไม่มีทางที่จะพิมพ์จากไหนได้ cover อ่ะตอนนี้เฟด balance sheet ขึ้นมาเกือบเกือบประมาณเจ็ดล้านล้าน นะครับ ดี อี ratio เนี่ยขึ้นมาประมาณสักเก้าสิบต่อหนึ่งเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเฟดยิ่งพิมพ์เข้าไปอีกเนี่ยมันก็ยิ่งทางมูลค่ามันก็จะ devalue ของมันลงไปเรื่อยๆนะครับถึงตอนนั้นเนี่ย correlation มันจะทำงานมันจะทำให้พวก asset ที่มี value ด้วยตัวของมันเองเนี่ยตีกลับแล้วทีเนี้ยสิ่งที่เป็นความเสี่ยงของการตีกลับตรงนั้นเนี่ยมันจะทำให้เกิดที่เขาเรียกว่า inflation จากจากจากการเสื่อมค่าของเงินซึ่งถ้าในปัจจุบันเราเห็นกรณีของเวเนซุเอลาเนี่ยนะครับแต่ทีเนี้ยของเฟดมันจะแตกต่างจากเวเนซุเอลาคือว่าเฟดเนี่ยพิมพ์ดอลลาร์มาแล้วทุกคนถือดอลลาร์หมดดังนั้นถ้าสมมุติว่าค่าเงินดอลลาร์อ่อนไปยกตัวอย่างว่าอ่อนไปยี่สิบห้าบาทเนี่ยนะครับตอนหนึ่งดอลลาร์เนี่ยผมว่าธนาคารกลางก็ไทยบอกแล้วว่าใครเข้ามาเป็นผู้ว่าแบงก์ชาติหลังจากนี้จะเจอศึกใหญ่ที่หนักมากนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าวีระไทยไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการคลังทั่วโลกเนี่ยจะเจอศึกที่ใหญ่มากอย่างที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับก็ไม่รู้ว่านี่คือเหตุผลหรือเปล่าที่ท่านไม่ยอมสมัครต่อด้วยนะครับ
ครับครับโอ้คือเราเนี่ยถือดอลลาร์ไว้เยอะไงนะฮะคือ asset back ของเราเนี่ยดอลลาร์ทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือมันเป็นความเสี่ยงพอสมควรอยู่เหมือนกันถูกไหมครับ
ครับ เฟดเขาไม่ไม่ทำก็ไม่ได้นะครับเพราะไม่งั้นตัวสภาพคล่องเงินสดในโลกก็ไม่มีเขาแต่ถ้าไม่พยุงเนี่ยธุรกิจเนี่ยมันก็ล้มเลยเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าอาการคุณทรัมป์เนี่ยถึงแบบ จะเดินหน้าก็ไม่ได้จะถอยหลังก็ไม่ได้อะครับคุณเฉลิมชัยเพราะว่าอะไรฮะเขาพยายามทำตัวรีแลกซ์แต่ดูดีว่าการระบาดเนี่ยเกิด all time high ขึ้นมาเมื่อเมื่อวานรัฐเวอร์จิเนียปรากฏปลดล็อกดาวน์ปรากฏว่าติดเชื้อเพิ่มกระโดดขึ้นมาอีกทันทีเลยดังนั้นเขาก็คุมไม่ได้นะฮะฝรั่งเขาก็แบบอะไรอ่ะก็คิดว่ามันเป็นเสรีของเขาจะทำอะไรก็ได้นะฮะดังนั้นโควิดก็เลยบอกว่าฉันก็เสรีด้วยจะไปหาคุณกันละกันมันก็เลยกลายเป็นว่าเอ่อพอเขาแก้ไม่ได้แบบที่จีนแก้เนี่ยมันมันก็เลยทำให้ ล็อกไปหมดแม้กระทั่งเราปลดล็อกแล้วเนี่ยคำถามว่าเราใช้ชีวิตปกติหรือเปล่ามันก็ไม่ได้ใช้ชีวิตปกตินะฮะอย่างปกติเคยซื้อสิทธิ์เนี่ยความเร็วหรือ speed เนี่ยมันก็ซื้อแค่สามที่สี่คำถามว่าแล้วร้านที่เปิดมาเนี่ยมันคุ้มไหมระหว่างปิดกับเปิดจริงๆคำถามว่าปิดอาจจะคุ้มกว่าหรือเปล่าคือคุณไม่ต้องซื้อของมาแล้วเสียหายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ก็ก็ต้องไปตั้งคำถาม
ทีนี้มันมีประเด็นสำคัญเมื่อกี้อาจารย์พูดอยู่ตอนต้นบอกว่าจีนเนี่ยเริ่มทยอยขายตัวของดอลลาร์พอสมควรอยู่เหมือนกันมันเกิดจากการที่จีนทะเลาะกับสหรัฐหรือว่าจีนก็เกิดความกังวลเรื่องของดอลลาร์เหมือนกันฮะอาจารย์ฮะ
ตอนนี้ทาง กระทรวงการต่างประเทศของจีนนะนะรอบนี้มันก็คือจะเป็นทั้ง Trade War Tech War แล้วก็ Currency War ตอนแรกเริ่มไม่ค่อยเห็นเรื่อง Currency War วันนี้คงคงจะเริ่มเห็นแล้วนะครับทีนี้มันมันเป็นหัวใจหลักเลยว่ากรณีที่ เอ่อทางด้านจีนเนี่ยแบนทางด้านเอ่อทางด้านเอ่อ Apple นะครับ Qualcomm แล้วก็ทางด้านเอ่อ Boeing นะฮะ Boeing เนี่ยอาการหนักอยู่แล้วนะครับเพราะว่ายอดขายเป็นศูนย์มาหลายมาหลายเดือนแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้กลายเป็นว่าสต็อกเครื่องบินเนี่ยเหลือก็ยังคิดอยู่เลยว่าถ้าการบินไทยรอดเนี่ยจะซื้อเครื่องบินถูกๆได้เต็มเลยแล้วบริษัทเอกชนเนี่ยผ่านไปอีกสี่ห้าสี่ห้าเดือนจากนี้จะเหลืออยู่อีกกี่ที่เพราะว่า สายการบินเอกชนเนี่ยใช้โมเดลแบบ Hertz เลยนะฮะในการแบบขยายขยายขยายแล้วก็สร้าง asset balance sheet ดังนั้นหัวใจของบริษัทเอกชนนะครับที่ทำสายการบินเนี่ยไม่ได้ต่างจาก Hertz เลยเพียงแต่ว่าจะหมุนได้นานที่สุดแค่ไหนเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นพอพอ Boeing เนี่ยมีปัญหามันกระทบการจ้างงานในอเมริกาขนาดหนักเลยถัดมาบริษัท Qualcomm เนี่ยนะครับเป็นคนที่ทำ chipset ที่มีคุณภาพสูงตอนนี้รู้สึกว่าจะขึ้นมาถึงระดับ ห้า นาโนนะครับแต่ตัวมือถือของเราที่เป็น Snapdragon เอ่อแปดหกห้า เนี่ยอันนี้คือ Qualcomm เป็นตัวผลิตแล้วก็ทางด้านไต้หวัน Semiconductor เป็นตัวผลิตนะครับเพราะฉะนั้นในในในการทำตรงนี้กลายเป็นว่า เบอร์เบอร์หนึ่งของโลกคือ Samsung ในการผลิตมือถือเนี่ยใช้ Android ของเขาเองนะครับอันดับสองเนี่ยขึ้นมาเป็น Xiaomi ใช้ Snapdragon นะครับแล้วก็ของ Apple ใช้ของเขาเองแล้วก็ถัดมาก็คือ เอ่อ Xiaomi เอ่อ Vivo พวกไอ้ตัวเอ่อ supply chain ของ supply chain ของไอ้ตัว ไอ้ chipset เนี่ยมันเริ่มหยุดนะฮะเราจะเริ่มเห็นว่าไอ้ตัว โทรศัพท์มือถือเนี่ยเริ่มไม่ออกนะฮะแล้วยังรวมถึงตัว Smart Watch แล้วก็ตัว Apple ไอ้ตัว พี ซี Notebook ต่างๆซึ่งมันเกี่ยวข้องกันหมดเลยเนี่ยมันเลยทำให้เกิดการ การล้านหยวนเนี่ยในการสร้างศูนย์วิจัยคือปัญหาเดียวของจีนเลยเนี่ยไม่สามารถจะผลิตในระดับ ห้า นาโนได้นะครับแล้วถัดจากนี้ไปประมาณต้นปีหน้ามันจะลงไป สาม นาโนเทคโนโลยีเนี่ยมันจะเพื่อรองรับ ห้าจี แต่ว่าโรงงานในจีนเนี่ยนะครับทำได้แค่ สิบสี่ นาโนซึ่งมันช้ากว่านะครับอันนี้คือคือปัญหาใหญ่ที่เรื่องของ Tech War หลังจากนี้เลยแล้วก็ สามสิบสาม บริษัทที่เกี่ยวข้องกับการที่ ที่คุณทรัมป์แบนเนี่ยก็คือเกี่ยวกับตัวที่สร้าง Smart City ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าจีนเนี่ยสร้าง Ecosystem ด้วยการสร้าง Smart City ขนาดใหญ่ดังนั้นตัว chipset ตัวอะไรต่างๆเนี่ยมันมีความจำเป็นมากนะครับอันนี้คือคือทางด้าน Tech War นะครับ Apple เนี่ยจะต้องสูญเสียลูกค้ารายใหญ่รายใหญ่ในจีนด้วยเหมือนกันแล้วหลังจากนี้มันจะมีการกีดกันการค้าเกิดขึ้นเราก็เห็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมาในฮ่องกงนะฮะทีนี้มันก็ไปเกี่ยวข้องกับ politics อีกนะครับ
อืมครับผมคือถ้าเกิดว่ามองภาพแบบนี้เนี่ยนะครับคือมันมีอยู่สองสองประเด็นฮะประเด็นแรกนั่นก็คือว่าในฝั่งของจีนเนี่ยนะครับก็ก็ก็ได้มีการ ขายดอลลาร์นะครับเพื่อที่จะอาอาอาจจะเป็นการตอบโต้หรือไม่อย่างไรนะฮะอันนี้เราเราก็อาจารย์ก็บอกว่าอาจจะเป็นการตอบโต้นะครับแต่ว่าเขาก็เกิดความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของอ่าตัวของ อ่า trade war อยู่เหมือนกันนะนี้เนี่ยดูเหมือนจีนได้นะครับเขาเขาเขาก็ไปผูกมิตรกับทั่วโลกอยู่เหมือนกันถูกไหมฮะ
ถูกครับแต่ว่าต้องยอมรับอย่างว่าอเมริกาเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็น Intel หรือทางด้านเกี่ยวกับทางด้าน Qualcomm เองเนี่ยนะครับเขาเป็นบริษัทที่ คุมตัว ระดับ High-end เทคโนโลยีสูงสุดอยู่แต่พอตัวนี้ผ่านไปเขาค่อยไปจ้างโรงงานในต่างประเทศเนี่ยทำดังนั้นเขายังคุมตัวโรงงานที่ตัวเทคโนโลยีสูงอยู่นะครับแล้วก็ตัวระบบที่มันกำลังจะสะเทือนอีกอันหนึ่งในอเมริกาก็คือว่าทางพรรคคอมมิวนิสต์จีนบอกว่าเราอ่ะพึ่งพาระบบปฏิบัติการของ Microsoft หมดเลยอันนี้คือปัญหาใหญ่เลยนะฮะว่า จีนเนี่ยบอกไปที่หัวเว่ยเลยนะฮะแล้วก็บริษัท tech อื่นๆว่าเราจะมีอะไรมาแทน Microsoft ได้ไหมซึ่ง Microsoft เนี่ยกำลังจะเจอปัญหาใหญ่ตรงที่ว่า Microsoft มี research อยู่ในปักกิ่งเนี่ยนะฮะที่ทำทางด้านวิจัยทางเทคโนโลยีเนี่ยอยู่ สี่พัน กว่าคนเพราะว่าจีนเนี่ยมีกำลังการส่งคนไปเรียนทางด้าน tech พวกนี้สูงที่สุดดังนั้นก็คือมาตั้งสำนัก research ในจีนเพื่อที่จะทำเกี่ยวกับ research ทางด้านเทคโนโลยีนะครับแล้วก็ใน ที่ที่ซีแอตเทิลเองที่เป็นสำนักงานใหญ่ของ Microsoft เนี่ย พนักงานเนี่ยมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเอเชียแล้วมากกว่าครึ่งหนึ่งของเอเชียเนี่ยก็คือจีนเพราะเป็นคนที่มีศักยภาพในการไปเรียนทางด้าน ทางด้าน วิทยาศาสตร์ทางด้านเกี่ยวกับทางด้านเทคโนโลยีพวกนี้ค่อนข้างสูงนะครับดังนั้น Microsoft เองเนี่ยก็กำลังจะเจอโจทย์ใหญ่แล้วว่าเขากำลังจะรุกระดับ Data Center ที่เราจะเห็นวันนี้เราทำซูมกันเนี่ยนะฮะมันจะไปลิงก์กับระบบ Cloud ระบบ Azure ของเขานะครับแล้วก็บนระบบปฏิบัติการ Microsoft Office เอ่อ สามหกห้า นะครับแล้วก็ ตัวเอ่อ Microsoft Dynamics เนี่ยปรากฏว่าตอนนี้จีนบอกว่าก็ทำทุกอย่างอย่างที่ Microsoft เป็นแล้วก็หาทางทำยังไงก็ได้ให้ฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ที่มีทั้งหมดเกิดจากการผลิตในจีนดังนั้นเนี่ยตรงนี้มันจะทำให้ Ecosystem ทั้งหมดเลยเนี่ยมันเปลี่ยนไปจากนี้ทันทีเลยนะครับจีนอาจจะใช้เวลาอีกสองปีคือยอม slow ตัวเองแต่เมื่อทางทำตัวระดับ High-end ของเทคโนโลยีได้แล้วเนี่ยอันนี้จะเป็นโจทย์ใหญ่แล้วว่าเขาจะเบรกทิ้งอเมริกาแล้วเพราะอเมริกาเนี่ยไม่มีตัวการสร้าง Smart City เท่ากับจีนที่กำลังจะเปลี่ยนตัว Mega City ของเขาประมาณ ยี่สิบ แห่งเนี่ยให้เป็น Smart City ทั้งหมดเลยนะครับแล้วตัวที่จะเร่งให้เกิด Smart City ได้เลยเนี่ยมีอยู่สองตัวนะครับอันนึงก็คือการทำ Digital Currency อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือการเปลี่ยน ตัว รถยนต์ที่เป็นน้ำมันเนี่ยให้ไปสู่ อี วี car แต่จีนเนี่ยจะให้ pass ไปเป็นเอ่อ autonomous car ไปเลยนะครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญที่ว่าจะทำให้ตัว Smart City นะครับมันหมุนได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ตัว Smart City หนึ่งในนั้นก็คือ Smart Home เราเห็นกรณีของเสี่ยวมี่แล้วนะฮะที่ลุก Smart Home แต่มันมีบริษัทที่คล้ายๆกับเสี่ยวมี่เนี่ยอีกเป็นหลายพันบริษัทในจีนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวการ pass ไปสู่ New Industry New Life การใช้ชีวิตแบบใหม่ของคนเนี่ยมันเกิดอยู่ทางเนี้ยมากกว่าทางฝั่งอเมริกานะครับ อันนี้คือสิ่งที่สิ่งที่คุณทรัมป์เนี่ยรู้สึกว่าเขาไม่มีอะไรสู้ได้เลย นั่นคือ tech เนี่ยอาวุธสุดท้ายของเขาแล้วอะครับ คุณเฉลิมชัย
โอ้ครับผมอ่ะนะครับ
ค่ะ
ไหนๆอาจารย์คุยจริงๆ Tech War เนี่ยสนุกมากนะฮะเดี๋ยวให้อาจารย์มาฉายภาพให้เห็นภาพนะครับแต่ผมขอถามอย่างนี้หน่อยละกันเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราเริ่มเห็นเม็ดเงินเข้าสู่หุ้น นิคมอุตสาหกรรมพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับผมไม่แน่ใจว่าในมุมมองอาจารย์เนี่ยมองภาพว่าจีนอาจจะต้องมีการย้ายฐานผลิตมาสู่ไทยด้วยหรือไม่อย่างไรครับอาจารย์ครับ
ครับ เอ่อตอนนี้จีนไม่ได้ย้ายฐานการผลิตมาสู่ไทยมากนักนะครับ คุณเฉลิมชัยเขาจะสร้าง ecosystem ของเขาเองข้างในนะฮะแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นว่าโรงงานในอเมริกาหรือโรงงานตะวันตกที่มีฐานอยู่ในจีนเนี่ยใช้วิธีว่ามาขอซื้อที่และสร้างโรงงานให้เสร็จภายในหนึ่งหรือสองเดือนเพื่อที่จะเฟดอุปกรณ์จากจีนเนี่ยออกมานะครับ
อืม
จริงๆเนี่ยเหตุการณ์นี้มันเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาแล้วนะครับ แต่ว่ามันมันมันไม่เหมือนซื้อหุ้นนะเนาะเวลาซื้อโรงงานซื้ออะไรมันต้องเจรจาต้องออกแบบต้องสร้างเอ่อตอนนี้ผู้เอ่อรับจ้างสร้างโรงงานบริษัทใหญ่ๆ ทั้งจากของญี่ปุ่นทั้งของไทยเองเนี่ยตอนนี้งานล้นนะฮะต้องใช้เวลาต้องใช้คำว่าทำงานกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย แล้วเอ่อแล้วบริษัทอเมริกาเนี่ยเอ่อลงเขาเรียกลงเฟสเครื่องเนี่ยย้ายโรงงานจากจากจีนเนี่ยมาไว้ในในแถบในอาเซียนเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นไทยไม่ว่าจะเป็นเวียดนามนะครับ ตอนนี้อันนี้ในสภาพจริงเนี่ยมันรันมันรันของมันมาแล้วตั้งแต่เดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาครับ
อ๋อ
อืม
โอเคโอเคพอเข้าใจครับอาจารย์ครับงั้นเอาเวลานี้เอาประมาณนี้ก่อนนะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยมาคุยเรื่องของ
มีสอง
Tech War คือมันมันสนุกมันสนุกคล้ายๆกับ Trade War แหละฮะแต่ว่า Tech War เนี่ยมันมีอะไรที่โอ้โหมันลึกซึ้งพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับวันนี้อาจารย์มาเปิดหัวก่อนนะฮะว่าอเมริกาเนี่ยคือเริ่มใช้ไม้ตายจุดนี้แล้วเนี่ยถ้าจีนเนี่ยท้ายที่สุดแล้วจีนเขาเขาจัดการเองทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวมันจะสนุกมากกว่านี้เยอะเลยฮะเอาล่ะครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
คุณแสบคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ